สอนตัดรูปตัวเองหน่อยครับพี่ ตัดรูปตัวเองเอาไปทำปกคลิป YouTube แบบนี้ ทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีเล่นดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Application ในการตัดรูปนะฮะตัดรูปตัวเองอย่างเช่นผมมีรูปภาพของตัวเองเนี่ยเราต้องการจะตัดรูปเฉพาะรูปคนหรือว่ารูปสิ่งของก็ได้นะสมมุติว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะสอนใช้ แอปนะครับในการตัดรูปตัวเองนะครับเอาไปใส่ในแอปแต่งภาพเพื่อไปทำหน้าปกคลิปนะครับซึ่งจะทำให้รูปของเราดูแบบโดดเด่นแล้วก็แตกต่างดีกว่าเป็นแบบพื้นเดิมๆธรรมดาหลายๆคน อยากรู้ว่าใช้อะไรไปดูกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราไปที่ Play Store นะฮะ เราพิมพ์ว่า Eraser นะครับ E R A S E R นะครับแปลว่า นะครับมันจะเป็นแอปที่ชื่อว่า Background eraser นะฮะเป็นแอปแบบนี้นะก็คือทำการตัดนั่นเองตัดพื้นหลังออกนะครับอย่างเช่นเราต้องการจะเนี่ยสมมุติผมเป็นวิดีโอแบบนี้เราก็ถ่ายรูปปั๊บ แล้วผมต้องการจะตัดฉากหลังพวกนี้ออกให้หมดเลยเนี่ยออกไปให้หมดเอาให้เหลือตัวผมอย่างเดียวนะครับทำยังไง เราไปดูกัน สมมุติเปิดแอปขึ้นมา เราก็ไปโหลดรูปภาพที่เราถ่ายไว้นะครับเราก็ไปถ่ายไว้เดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมถ่ายไว้ใน นี่อย่างเช่นรูปนี้แล้วกัน รูปไหนเลย รูปนี้ เราก็เลือกมานะครับเราต้องการจะตัดพื้นหลังพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับเอาเฉพาะรูปผมชี้มือแบบนี้อย่างเดียว เราก็ทำการครอบภาพก่อนครอบให้ได้มากที่สุดนะฮะ ครอบตัด ทีนี้เราก็จะทำการลบภาพพื้นหลังออกได้ง่าย หลังจากนั้นมันจะมีเมนูให้เลือกฮะไม่ว่าจะเป็น Extract ก็คือการตัดนะครับ Auto คือการตัดแบบอัตโนมัติคือเราจิ้มตรงไหนมันจะลบสีที่เป็นพื้นหลังแบบนั้นอะทั้งผืนอัตโนมัติอย่างเช่นผมกด Auto แล้วคลิกมาที่สีเทาเห็นไหมครับสีเทาตรงนี้นะพอผมกดปล่อยปุ๊บ ง่ายไหมสีเทาจะหายไปเลย ตึ๊บ ตึ๊บ แบบนี้ เห็นไหมเราก็สามารถ ตัดตัวเราเองออกมาได้แล้ว เราก็ใช้ออโต้ไปก่อนเพื่อความง่าย นี่ปั๊บ ปั๊บ แต่ตรงไหนที่เราใช้ออโต้แล้วมันมีปัญหาก็คือ พวกสีพวกดำๆพวกนี้เนี่ยสีดำๆแบบว่าดำๆเลยอ่ะเราจะใช้ออโต้อ่ะ มันเก็บไม่หมดมันเก็บไม่เอี่ยม เข้าใจไหมเนี่ยเรามันก็ช้าเราก็อาจจะใช้ magic นะครับ magic ก็คือมายากลนะฮะเราคลิกตรงไหนเราก็สามารถลูดเข้าไปใกล้ๆมันจะทำการเก็บขอบให้เราแบบเอี่ยมๆเนียนๆเลยเห็นไหมเห็นนะ นี่ เก็บเนียนไหมรูดเข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ้ย ถ้าแบบหลุดเลยเข้าไว้แบบนี้ทำยังไงนะครับให้เรามาที่นี่นะฮะ แบ็กย้อนกลับก็คือถอยหลังได้ หรือจะทำการใช้คำสั่งตัวนี้ก็ได้ repair ก็คือทำการคำสั่งซ่อมนั่นเองเนี่ย ซ่อมก็คือลบไอ้ที่ลบออกไปนะฮะ แมนนวลเนี่ยก็จะเป็นคำสั่งลบ ด้วย เขาเรียกว่า ลบมือเอามือถูๆลบเอานะครับแมนนวลก็คือ ตามใจฉันฉันจะลบตรงไหนก็แล้วแต่นะครับใช้ฝีมือเอา เนี่ยเราก็สามารถซูมได้โดยคำสั่งซูมตรงนี้ เราก็สามารถถ่างดูได้นะครับอันที่มันช่องเล็กๆเนี่ยเราก็สามารถ แมนนวลเอานะครับเนี่ย คือแบบมือนิ่งๆหน่อยนะเข้าไป ลบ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 แบบเนี้ย สามารถใช้คำสั่งแมนนวลหรือใช้ magic ก็ง่ายหน่อยนะครับถ้าในพื้นสีที่มันแบบตัดกันง่ายๆก็เก็บรายละเอียดให้มันเอี่ยมๆสมมุติว่ามันเป็นพื้นสีดำแล้วเรามองไม่เห็นว่ามันเหลืออะไรบ้างให้เรากดตรง background color นี่ เห็นไหม background color มันก็จะเปลี่ยนอันไหนที่เป็นสีขาวๆเนี่ยเราจะมองเห็นแต่ถ้าเราเป็น background สีขาวเราก็จะเห็นไอ้ส่วนที่หลงเหลือเนี่ยเป็นสีดำนะครับเราก็ทำการ เก็บเล็กๆน้อยๆให้รายละเอียดต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยเอี่ยมใช่ไหมผมก็จะเก็บ นะ โอเคเสร็จแล้วนะครับกดดัน ถูกต้องไปนะครับหลังจากนั้นมันจะบอกระดับความ smooth นะครับศูนย์ก็คือ ขอบมันจะแบบ เห็นขอบไหมเห็นขอบเหลือๆแบบนี้ไหมเนี่ยถ้าเรา smooth มากๆมันจะแบบเก็บขอบไม่ให้เหลือนะครับเนี่ยแต่มันก็จะมีข้อเสียคือบางทีมันก็จะแหว่งๆไปอย่างเงี้ย เราก็เลือกใช้ที่เหมาะสมถ้าเราอยากจะมีขอบดำๆบ้างเราก็เอาไว้แบบเนี้ยนะ เราสัก4เนี่ยก็คือแบบเก็บเนียนมากตัดเอี่ยมเลยนะครับแล้วก็กด save ไป save ตรงนี้ ในตัวจัดการไฟล์นะครับรูปภาพเนี่ยมันจะถูก save เป็นไฟล์ PNG นะครับคือเป็นรูปภาพเฉพาะรูปคนเราอย่างเดียว นะมันก็จะอยู่ในไฟล์ที่ชื่อว่า Illustrator นะเนี่ยอัลบั้ม Illustrator เนี่ยผมก็ตัดไว้หลายรูปมากเลยนะของผมนะเห็นไหมเนี่ยรูปนี้ที่เราตัดไปเมื่อสักครู่ เราคือตัดมาแล้วแล้วทีนี้เราจะไปทำปกช่อง YouTube ตัดเสร็จแล้วนะเราจะไปทำปกช่อง YouTube ผมก็ส่วนมากผมจะใช้แอปนี้นะครับ Pixel Lab หลายๆคนอาจจะใช้แอปอื่นก็ได้นะครับ สมมุติผมก็เลือกปกช่อง YouTube YouTube Thumbnail เนี่ยนะเรียบร้อยกดตกลง แล้วผมก็จะเลือกรูปภาพพื้นหลัง เป็น จาก Pixel Lab แล้วกันผมมีพื้นหลังของผมอยู่นะเป็น ฉากหลังของผมอ่ะสีม่วงแล้วกัน ตกลง นะครับก็ปรับสีปรับแสงอะไรหน่อยสวยๆนี่ นะครับก็สามารถพิมพ์ข้อความ แล้วก็ตรงนี้ฮะ Import จากที่เราตัดเมื่อสักครู่ไฟล์ชื่อ eraser ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเราก็เลือกเข้าไปแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราตัดเมื่อสักครู่ นี่ เรียบร้อยย่อขยายหดอะไรได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะเอารูปภาพนี้เป็นรูปภาพปกคลิปนี้เลยด้วยกัน ชื่อว่าอะไรดีอะ เอง แล้วก็เลือกฟอนต์ นี่ทำปกคลิปนี้เลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปลี่ยนสีได้นะข้อความอะ แบบนี้ นี่ตัดรูปตัวเองด้วยมือถือพอได้นะครับผมก็จะเซฟ เรียบร้อยทีนี้ผมก็จะได้รูปภาพมาหนึ่งรูปเพื่อเอาไปทำรูปภาพหน้าปกนะครับนี่ ตัดรูปตัวเองด้วยมือถือนะครับเดี๋ยวเอารูปนี้ไปเป็นภาพทัมเนลของคลิปนี้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องThawornwadee creatorนะครับมีข้อสงสัยอะไรยังไงในการทำคลิปหรือว่าการใช้งานแอปก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้นะฮะวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ